เบิ่งท่าจ้ำปลาแดก จ้ำแจ่ว <laughs> เบิ่งท่าจ้ำแจ่ว
มันก็แซ่บ
แซ่บ ไสเบิ่งแจ่วดู
ของถนัด
แก้วอยู่บนแล้ว
แจ่วมีเท่านี้
อืม
<laughs>
แจ่วมีเท่านี้น่ะ
แจ่วจากเมื่อวานแล้ว
อืม
จ้าซ้อมมือแล้ว
อืม สองมื้อแล้ว
มันก็แซ่บอีดิโอ้ยอีแม่อีแม่นึกไม่ออกนะจริงๆอ่ะ
เออ
ตอนที่เรากลับกรุงเทพใช่ไหม พี่ตุ๊กตาพาฉันไปกินอาหารญี่ปุ่น แต่อาหารญี่ปุ่นอะไรก็ไม่รู้ว่า
อืม
เขาก็ออกมาให้กับว่าเวลาบอกว่า ดูสิอันนี้เมนูใหม่
Uni Uni
เออก็บอกว่าคนรวยกิน
อืม
เออแม่ออกมาซ้ำนี่ร้อยห้าสิบบาท
โอ
ไข่ไอ้ร้อยยี่สิบไข่หอย
้
อืม
เม่นไอ้ไข่หอยเม่นน่ะแม่แม่
ใช่หอยแมนใช่หอยแมน
ไม่แพง
เม่นเม่น
หอยแมน
ไม่
อืม
อ๋อ
<chuckles>
หอยแมน
Uni Uni
อูนี่ใช่ตัวมันนะมันงอแม่
อืม
พามานะข้างในอ่ะมันไข่ลืมเลืองโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ว่าจริงๆไม่ถนัดแล้วมันไม่อร่อยมากเลยอ่ะ
<laughs>
แม่ฉันนะชิมนิดหนึ่งนะโอ้โหกลืนไม่ลงเลย
อืม
เชื่อปะ เชื่อปะ
เสียดายเงินเลยใช่ไหม
ไม่เชื่อ อะไรนะ
เสียดายเงินเลยใช่ไหม
เสียความรู้สึกด้วย จริงๆบอกทุกตาไว้เลยบอกว่าไอ้พวกเนี้ยเราไม่ถนัดเราถนัดน้ำจิ้มแจ่ว
<laughs> <laughs>
เอ้ดิต่อมาโฮงแซ่บแซ่บ
เออ
หมกละไม้
เออ
โมงละไม้
อืม
ของแซ่บ
อืม
อีเดี๋ยวนี้ บ่ต้องพาฉันไปกินข้าวอาหารญี่ปุ่น
อืม
ไม่ต้องอาหารรวย
คนมักเขาก็มักสมหญิง
อืม
มันไม่ถูกปากเธอ คนมักเขาก็มักมักแม่ลางเทื่อบางที่นั่นอันอันคำละสี่ห้าร้อยได้แม่
ไปไปไม่ได้แม่
<laughs>
ไปไปไม่ได้แม่
มีคนที่เขาชอบอยู่
อืม
ปัดตาแม่เด้อ
แม่ แม่เราไม่ว่า
<laughs>
เราไม่ว่าคนชอบก็ชอบแต่ว่าเราไม่ถนัดเข้าใจปะ
เออ
เราไม่ถนัดเวลาที่เราไม่ถนัดก็ต้องพาไป
เออ
เสียความรู้สึก
เออ
เออเอาแต่มาหุ้งแซ่บๆก็พอแล้ว
ฉัน ฉันก็อยากได้ประสบการณ์สมหญิงนะ
ไม่อยากได้ประสบการณ์แม่ ขอย
ไข่
ขอยขอยไม่อยากได้ประสบการณ์แม่เข้าใจปะ
<laughs> แต่มันคาวๆแหมแม่ตุ๊กตากินอุ๊ยเกือบกลืนบ่ลงฟ้าวลึดเลยมันแบบ
เออ
คือเป็นเป็นไข่สดแม่นบ่เป็นไข่เม่นสดน่ะ
ไข่เม่น
อืม
ไข่เม่นแต่ว่าผู้ลางคนเขาก็ว่าอั่นถ้ามันสดๆมันก็จะน่าจะอร่อยกว่านี้แต่ว่าตุ๊กตาเบิ่งทรงสดก็คาวว่ะ
อืม เนาะไม่ได้อะจริงๆโอ้ไม่ได้กลืนไม่ลง
แล้วแม่ไม่เคยกินแล้วเหรอปันเนาะ
เออแม่ไม่ต้องกินเสียความรู้สึกด้วย
เออ ใครจะไปรู้เผื่อแม่กินแล้วชอบเผื่อยายทายว่าเป็นคนรวยอาจจะคอคนรวยก็ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เราอ่ะปากเหมือนกันค่ะ
ปากเหมือนกัน
ปากเหมือนกันค่ะ
ปากอะไร
ปากเลย อีหลีนี่เราก็ปากเหมือนกันกันเราก็ชอบรสชาติเหมือนกันรอถนัดตะมักฮง
อืม
อีหลีนี่
อืม
คนรวยก็กินตะมักฮงเหมือนกันจ้าจะบอกให้นะแม่เนาะ
อืม เอาจ้ำแจ่ว
อืม
อีแม่อีแม่อีแม่
อืม จ้ำแจ่วไป
จับแก้วเอาหมกหน่อไม้น้ำมันท่านชิมเลยต้องรู้แซ่บบ่
อืม อีแม่ อีแม่ อีแม่แหล้ว
แซ่บคือเก่าบ่
แซ่บอยู่
พาไปอยู่ พาไปอยู่กรุงเทพก็ยาก คิดฮอดแต่แนวกินยายทา อืม
อีแม่อีแม่อีแม่
<chuckles>